บริหารจัดการความมั่นคงอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน สามแนวทางสร้างความมั่นคงให้กับชุมชน ปัจจุบันแต่ละชุมชนต้องเผชิญกับสภาวะปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการมั่วสุมของเยาวชน ปัญหายาเสพติด ที่นำไปสู่ด้านความมั่นคง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน รวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม กองทัพบกได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้หาแนวทางที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และสร้างรากฐานของชุมชนให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยวิธีการนำทุนความรู้ในชุมชนมาร่วมแก้ปัญหาของชุมชน ตามหลักทปค ทปค คืออะไร ทปค หรือทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง คือการใช้ทรัพยากรบุคคลในชุมชนที่มีจิตอาสา เข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วคุณเป็นใครในทุนปัญญาเพื่อความมั่นคง ทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาเพื่อความมั่นคงในชุมชนของตนเองได้ เพื่อช่วยหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาชุมชนร่วมกัน ภายใต้องค์ประกอบหลักสามทุน ประกอบด้วย ทุนทางปัญญา คือผู้มีความรู้ความสามารถที่อาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ นักวิชาการ หรือปราชญ์ชาวบ้าน ทุนทางสังคม คือผู้ที่คนในชุมชนให้การยอมรับ เป็นเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคม เช่นผู้นำชุมชน ผู้นำทางความคิด ที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับคนในชุมชน ทุนทรัพย์ คือทรัพยากรทั้งหลายในชุมชน อาจเป็นตัวเงิน หรือไม่เป็นตัวเงิน เช่นวัสดุสิ่งของ แรงกาย แรงใจ กำลังใจ รวมถึงงบประมาณต่างๆ แล้วทุนปรัชญาความมั่นคงทำงานอย่างไร กระบวนการทำงานของทุนปรัชญาความมั่นคงประกอบด้วย การรวบรวมข้อมูล เช่นการสืบสภาพวิเคราะห์สิ่งแวดล้อม รวมถึงการพบปะเพื่อหาแนวทางร่วมกัน ในการเสาะหาทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง การนัดหมายในการจัดเสวนาร่วมของผู้แทนทั้งสามทุน การวางแผน ทุกภาคส่วน ประชุมวางแผน และกำหนดทิศทางสำหรับการร่างแผนการแก้ไขปัญหา หลังจากนั้นจึงแจ้งให้ชุมชนทราบแนวทางและร่วมกันตกลงใจ การปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นไปตามแผนที่ได้วางแผนไว้ และกำกับดูแลให้เป็นไปตามแผนดังกล่าว โดยไม่ทอดทิ้งให้ชุมชนทำกันเพียงลำพัง ต้องประสานการปฏิบัติกับส่วนต่างๆ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ การประเมินผล มีการประเมินผลหลายรูปแบบ ตามบริบทของปัญหา การกำหนดตัวชี้วัดที่เหมาะสมทั้งในรูปแบบของเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว เมื่อคนในชุมชนร่วมมือกัน ก็จะนำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน